ดอกไม่
โอ้ ย
ได้
ร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้
โอ้เทเท
ป่านจะใช้มันมากเทแล้วมันใจมันยิบใจมันเองแล้ว
มา
ใจอ่อ
มันทำงานน้องก็ตกโลก
นมาดีงามที่ได้เจอ
มาเต็มที่ไป
ก็ไม่รู้
โอ้โห
ก็จะบานไป
ไอพี่อ้วนมันนอนสบายแท้
ไม่ต้องรักไม่หวัง รถกัน ง่วงไหมกูขอหมอนหน่อยดิ
เอาไปเลอะไม่ได้
มึงถึงขนาดต้องขอหมอนทวดอะไรพวก
ง่วงอ่ะ
สันดาน
กูตดปะ
โอ้
ตดนะ
ไอ้ภูมิ ปุ้ยต้น
ทุเรศ ต่อเป็นควายแล้วยังจะ
ยังใส่อีกนานไหม เว้ยอินแรงเกงกูเยี่ยมเลย ยี่ดูเลยวะ
ตัวใหญ่ตัวโตไปไหนใส่ชุดรอก็มันก็ไม่ได้
เหลี่ยม มา
อันนี้
ตักไม้มานะตักให้นะตักให้
มันเอาโยนหินที่ไหนมาเนี่ยเหี้ยวะ
เดี๋ยวนะร่อนให้ก่อน
โอ้หลังก็บ่ายแกล้งทำไมเนี่ย
เจ็บเจ็บ
ถูกหนอมนะ
ทำหน่อยไอ้ยี่ทิมตูด มันเข้าในเกง
โอ้โหเทหมด
หมดสภาหมด มานาทำให้
นั่นมาแหละมึงไม่ควรทำงานนี้น้องเลอะหมดป่าน
ไม่เอาไม่เอาไซหัว
มาคือมา
เอาอีกไหมนาทำให้อีกไหม